สวัสดีครับเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ครูชื่อคุณครูคฑายุทธ์บุญใหญ่นะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าครูยุทธนะครับ
Oh no!
ปีนี้เราเจอกันเป็นปีแรกนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป สี่ นะครับ ก่อนอื่นเลย ให้นักเรียนนะครับ เตรียมหนังสือวิทยาการคำนวณในระดับชั้นป สี่ นะครับ ขึ้นมาไว้ก่อนเลยนะครับ เตรียมปากกาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะทำแบบทดสอบไปด้วยกันนะครับ เล่มไหนครับ เล่มนี้นะครับ เล่มสีฟ้าๆแบบนี้นี่เองนะครับ ชื่อว่าวิทยาการคำนวณป สี่ นะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยเรามาแนะนำกันก่อนว่าป สี่ จะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับป สี่ นะครับ จะเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า หน่วยนะครับ โดยหน่วยที่หนึ่งนะครับ จะเรียนเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ หน่วยที่สอง เราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ หน่วยที่สามนะครับ เป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ หน่วยที่สี่นะครับ เป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยซอฟต์แวร์นะครับ หน่วยที่ห้าก็คือการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าป สี่ เราเรียนแล้วหน่วยที่หนึ่งเนี่ย เราจะได้อะไรนะครับ เขาบอกว่าว สี่จุดสอง ป สี่ ทับหนึ่งนะครับ ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา อธิบายการทำงานการคาดการณ์ผลลัพธ์ได้อย่างง่ายนะครับ ต่อไป เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีการแก้ปัญหานะครับ อย่างเป็นขั้นตอนเพื่อให้นะครับ สามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับ เมื่อมีการใช้เหตุผลร่วมกับอัลกอริทึมนะ จะทำให้การแก้ปัญหาต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณครูก็จะมาอธิบายคำว่าอัลกอริทึมกันก่อนนะครับ อัลกอริทึม อัลกอริทึมนี่ก็คือกระบวนการ มันก็คืออะไรครับ กระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าอัลกอริทึม มาดูสังเกตเด็กคนนี้ครับ เอ๊ะ จะเริ่มต่อชิ้นส่วนยังไงก่อนดีนะ อ้าว นักเรียนต้องคิดก่อนว่าหุ่นยนต์นั้นประกอบไปด้วยอะไรนะครับ อ่า มาดูต่อไปเลย อันนี้อัลกอริทึมที่หนึ่งครูยุทธขอข้ามนะครับ เราก็กลับมาที่อัลกอริทึมที่สอง เรามาดูกันว่าเราจะต่อตัวหุ่นยนต์ยังไงดีนะครับ ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าเอาหัวติด ตรงส่วนบนของลำตัว ถูกไหมครับ ถูกครับ ข้อที่สอง ต่อแขนข้างหนึ่งไว้ด้านบนขวา ของลำตัวอ่า นักเรียนอย่ารอช้าครับ ข้อที่สามเตรียมปากกามาไว้เลย เตรียมปากกาไว้จดนะครับว่าเราจะต้องเขียนอะไรลงไปในข้อสาม ข้อสี่ และข้อห้านะครับอ่ะเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ สังเกตจากง่ายๆเราจะเขียนข้อสามได้ก็ต้องสังเกตจากข้ออะไรครับ ข้อสองนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตเน้นย้ำนะครับ จะต้องสังเกตจากข้อสอง ข้อสองเขาบอกว่าต่อแขนข้างหนึ่งไว้ด้านบน ขวาของลำตัว อ่า มันมีด้านอะไรครับ ขวาแล้ว ต่อไป เราต้องมีทางด้านอะไรครับ ซ้าย อ่า จริงหรือเปล่า มาดูครับ เขียนเหมือนกันเลยครับ แต่เปลี่ยนจากขวากลายเป็นซ้าย ให้นักเรียนลอกจากข้อที่สองนะครับ มาใส่ข้อที่สามนะครับ เปลี่ยนจาก ขวาเป็นซ้ายนั่นเองอ่าแสดงว่าส่วนแขนเนี่ยครบหรือยังครับ ครบแล้วนะครับ ต่อไปเหลืออะไรครับ เหลือขา อ่าข้อที่สี่เราจะต้องเป็นยังไงครับ ต่อ อะไรครับ ขาครับ อ่าเขียนเหมือนกันเลยนะครับของข้อสามข้อสี่นะครับ เขียนเหมือนกันแต่แต่ ข้อสี่เนี่ย จะเปลี่ยนจาก แขนนะครับ กลายเป็นอะไรครับ ขานั่นเองนะครับ เปลี่ยนจากด้านบนครับ เป็นด้านอะไรครับ ด้านล่างขวานะครับ ข้อสี่นี่เอามาจาก ข้อที่สองก็ได้นะครับ เขียนเหมือนกัน เปลี่ยนจาก แขนเป็นขาบนเป็นล่าง ข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าเราก็ลอกจากข้ออะไรครับ เราก็ลอกจากข้อที่สี่ถูกไหมครับ เราลอกเหมือนกันเลยครับทุกอย่าง อันนี้มันมีด้านอะไรครับ ขวาแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นด้านอะไรครับ ด้านซ้ายนั่นเองนะครับ โอเค ทันกันไหมครับ ถ้าทันแล้ว ถ้าไม่ทันให้นักเรียนกด stop หรือ กดปุ่มหยุดไว้ก่อน แล้วก็ลอกลงไปในหนังสือได้เลยนะครับ ทันไหมครับ ทันนะครับอ้าโอเค มาดูสไลด์ถัดไป มาอธิบายกันก่อนเลยนะครับ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ เราอาจจะพบปัญหาในชีวิตประจำวันนั้นเกิดขึ้นมากมาย เคยสงสัย หรือถามตัวเองบ้างไหม ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว เราจะมีวิธีการแก้ปัญหา ได้อย่างไร สามารถเขียนขั้นตอนได้หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาการเลือกเส้นทางการมาโรงเรียน ที่มีให้ทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางเลือก ถูกไหมครับ นี่หนึ่งทางเลือก อ้าว เรามาดูตัวอย่างกันก่อน มันมีให้สองทางเลือกนะครับ จากภาพเห็นไหมครับ นักเรียนเป็นคนนี้ครับ เป็นเด็กคนนี้ เด็กคนนี้นะ กำลังจะเดินทางไปโรงเรียน คุณครูขอถามหน่อยว่า ระหว่างเส้นสีแดง เส้นสีแดงที่ไปทางนี้นะครับ กับเส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย เส้นทางไหนเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุด ลองคิดดูดิครับ ติ๊กตอก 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 อ่า โอเค ได้คำตอบแล้วนะครับ เรามาดูคำตอบกันเลยนะครับ คำตอบก็คือเส้นสีแดงนะครับ เราก็นำสีแดงครับ นำมาทำอะไรกันครับ นำมาบวกกัน จะได้ทั้งหมดกี่เมตรครับ สองร้อย เมตรนะครับ เส้นสีฟ้านำมาบวกกันแล้วได้ สองร้อยสี่สิบเก้า เมตร ตกลงว่าเส้นไหนใกล้ที่สุดครับ คำตอบก็คือเส้นสีแดงนั่นเองนะครับ เราจึงเลือกเส้นสีแดงนะครับ ในการเดินทางมาโรงเรียน อ้าว ไปต่อกันเลย มาดูครับ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ เป็นการใช้เหตุผลแบบเงื่อนไขต่างๆนะครับ โดยที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะครับ เพื่อพิจารณาการแก้ปัญหาคือการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ นักเรียนเคยเล่นเกม โอ เอ็กซ์ ไหมครับ ที่เราจะชอบเล่นกับเพื่อนตรงนะครับ แล้วเราว่า O X O X เล่นจนใครเข้าถึงอะไรครับ เขียนเรียงกันได้ เราถึงจะเป็นอะไรครับ เป็นผู้ชนะนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ คุณครูก็มีช่องไว้นะครับ สมมุติสมมุตินะนักเรียนเป็นคนเล่นก่อนนะครับ ช่องนี้สมมุติใส่ x ใช่ไหมครับ อ่า เพื่อนบางคนบอกว่า อ่า ใส่ O ถูกไหมครับ x อ้าว O X อ่า ถือว่าแบบนี้เราชนะไหมครับ เราชนะนะครับ เพราะเป็นการอะไรครับ เรียงกันนะครับ จากบนลงล่างเห็นไหมครับ x มันเรียงกัน ถูกไหมครับ อ่า ถูกต้องนะครับ ต่อไป ถ้าเกิด x สามารถเรียงแบบนี้ได้ไหมครับ x ถูกไหมครับ O อ่า x O X อ้าวเราชนะอีกแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถชนะ ได้นะครับก็คือ x สามารถเรียงลงมาในรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป เราก็จะมาในรูปแบบอะไรครับ ในเมื่อไปฝั่งนี้แล้ว เราสามารถเรียงมาแบบนี้ได้ไหมครับ x x นะครับต่อไปก็ต้องเป็น O O O อ้าวได้ไหมครับได้นะครับ ถ้ายังไงก็โอเคเกมนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับนักเรียนลองไปฝึกเล่น กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ จากภาพที่คุณครูกำหนดให้นักเรียนสามารถเปิดหนังสือได้เลยนะครับเพราะมันมีในหนังสือนะครับสามารถ เปิดหนังสือได้เลยนะครับอ่าโอเคเรามาดูนะครับตัวอย่างเห็นไหมครับเขาระบายสีใช่ไหมครับนะระบายสีในส่วนที่เป็นยังไง ในลายเงาในส่วนที่ต้องการถูกไหมครับ อ่าถูกครับเช่นเขาบอกว่า กำหนดให้วงกลมเนี่ยคือการแรงเงา วงรีครับคือไม่แรงเงาผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงครับเห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ นี่ครับคือการระบายสีนี่นะครับตัวอย่างเห็นไหมครับ แรงเงาตรงนี้ สองอันทีละแถวนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ระบายได้แล้ว ปื๊ดลงมาอ้าว ครูยุทธก็มาวงกลมมันจะเป็นนะเป็นช่องๆนะครับเป็นตัวอย่างเป็นต้นนะครับ โอเคพอได้ไหมครับ อ่าถ้านักเรียนบอกว่าพอได้คุณครูแค่นี้ผมทำได้ โอเคครับงั้นเราไปเริ่มทำกันเลย โอเคไหมครับงั้นไปกันเลยนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งครับ กำหนดให้สามเหลี่ยมแลเงานะครับห้าเหลี่ยมไม่แลเงา พร้อมที่จะแลเงาไปพร้อมๆกันนะครับโอเคมาดูครับแถวที่หนึ่งครับเป็นยังไงครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมให้ทำไงครับให้แลเงาครับคุณครูก็แลเงาแล้วครับถูกไหมครับ แลเงาในช่องนี้นะ อย่าลืมนะครับ แลเงาในช่องนี้นะครับอ่า รูปที่สองครับ ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมแลเงาไหมครับ ไม่ครับข้ามไปครับช่องที่สามครับสามเหลี่ยมแลเงาไหมครับแลเงาครับ แลเงาไปเลยนะครับ โอเคนะคุณครูยุทธอาจแรงเงาไม่สวยนะครับนักเรียนก็แรงเงาให้สวยๆก็แล้วกันนะครับรูปที่สี่เป็นยังไงครับไม่แรงเงามาดูแถวที่สองครับ รูปที่หนึ่งแรงเงาไหมครับไม่ครับรูปที่สองสามเหลี่ยมต้องแรงเงา นะครับโอเค รูปที่สามครับไม่รูปที่สี่แรงเงา มันก็จะได้ออกมาในรูปแบบแบบนี้นะครับโอเคไหมครับพอได้ไหมครับ ได้อ้าวงั้นมาทำข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สอง ดาวแรงเงา รูปเป็นดาวนี่ครับแรงเงารูปนี้ไม่แรงเงานะครับ ดาวแรงเงานะครับ ครูยุทธก็จะไปแล้วนะครับเริ่มแรงเงาไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับทำได้ทำเลยนะครับไม่ต้องรอคุณครูนะครับคุณครูเฉลยเสร็จแล้วนะครับอ่ามาดูข้อที่สาม วงกลมแลเงา ครึ่งวงกลมไม่แลเงาครับวงกลมแลเงาครับโอ้โหสีรูปนี้เห็นแล้วสบายเลยครับแถวที่หนึ่งครับ แลเงาให้หมดใช่ไหมครับ อ่า อาจจะ อะไรระบายไม่สวยนะครับนักเรียนก็ต้องระบายให้สวยๆกว่าคุณครูนะครับ อ้าวมาดูครับแถวที่สอง ช่วงไหนครับ ช่วงรูปที่สองกับรูปที่ สามนะครับ มาดูแถวที่สี่ครับแถวที่สามครับเหมือนกันครับกับแถวที่สอง โอเคนักเรียนระบายเลยนะครับ ต่อไปแถวที่สี่ครับแถวที่สี่โอ้ง่ายเลยครับวงกลมหมุนครับระบายสีให้หมดครับ โอเค ได้ไหมครับถ้าได้แล้ว ถ้าใครไม่ทันนะครับสต็อปไว้แล้วก็ ค่อยกลับมาเล่นอีกทีนะครับอ้าวไปกันต่อเลยในข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ครับ เห็นไหมครับว่าโจทย์บอกว่าให้ภาพนี้แลเงาให้ภาพนี้ไม่แลเงาสังเกตดีครับ คุณเห็นภาพนี้แหละแลเงาถูกไหมครับ แลเงา อย่าแลเงาเหมือนคุณครูนะครับนักเรียนจะต้องแลเงาให้เป็นยังไงครับเต็มช่องสี่เหลี่ยมคุณครูแค่แลเงาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สองครับ แลเงาครับ แถวที่สองแลเงาครับ แถวที่สามครับแลเงาสองรูปนี้ใช่ไหมครับอ่า แถวที่สี่ครับแลเงาแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าโอเคครับถ้านักเรียนไม่ทันนะครับหรือทำไม่ทันจริงๆนักเรียนสต็อปไว้ก่อนนะครับแล้วนักเรียนค่อย เพย์อีกรอบนะครับอ่าโอเคข้อสี่เสร็จแล้วนะครับไปเลยข้อที่ห้านะครับไปกันเลย อ้าวข้อที่ห้านะครับขอยกตัวอย่างนะครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่ากำหนดให้อันนี้เป็นแรงเงา อันนี้ไม่แรงเงา ให้นักเรียนมาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ ดูผลลัพธ์ก่อน ผลลัพธ์นะครับ มีสี่รูป อ่า อันนี้แรงเงาใช่ไหมครับ สีดำ สองช่องนี้สีดำ แสดงว่าเราจะต้องวาดรูปเป็นยังไงครับ เป็นแบบนี้ กี่รูปครับ สองรูปครับ อ่า สองรูปนะครับ คุณครูขอวาดก่อน อ่า สามเหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยมปื๊ด อาจจะวาดไม่สวยนะครับ นักเรียนก็วาดให้สวยๆกว่าคุณครูด้วยนะครับ คุณครูใช้เมาส์นะครับ อ่า เสร็จมาแล้วครับ แถวที่หนึ่ง อ่า มาดูแถวที่สองครับ แถวที่สองรูปนี้ก่อนเลย เพราะว่ารูปนี้ไม่แลเงา ถูกไหมครับ อ้าว ตามมาด้วยรูปที่เป็นยังไงครับ แลเงาครับ อ้าว ตามมาด้วยรูปแลเงาครับ รูปที่สาม รูปที่สามก็แลเงาครับ รูปที่สี่เป็นไงครับ ไม่แลครับ ไม่แล ไม่แลเงาครับ อ่า รูปที่สี่ไม่แลเงานะครับ อ้าว ต่อไปแถวที่สามครับ แถวที่สามไม่แลเงา อ่า ไม่แลเงา โอเค ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันสต็อปไว้ก่อนได้นะครับ อ่า แลเงา อ้าว ต่อไป แลเงาใช่ไหมครับ โอเค อ้าว ปึ๊บ โอเคยังครับ โอเค ต่อไปครับ รูปแถวที่สี่ครับ แลเงาไหมครับ แลเงาครับ ไม่แลเงา รูปที่สามครับ ก็ยังไม่แลเงา รูปที่สี่ครับ แลเงาครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ข้อที่ห้านักเรียนคิดว่าทำได้ไหมครับ ถ้านักเรียนทำไม่ได้ หยุดไว้ก่อน แล้วนักเรียนค่อยกดเพย์ทีหลัง โอเคไหมครับ อ่า งั้นไปดูสไลด์ถัดไปเลยครับ มาดูสไลด์นี้นะครับ สไลด์นี้นะครับ คุณครูก็ขอสั่งให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะครับ แล้วถ่ายรูปส่งมาที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ โดยเงื่อนไขอ่านให้ดีๆนะครับ ไม่สามารถอะไรครับ ทำงานซ้ำกันได้ โอเคไหมครับ โอเค คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ อี พี ถัดไป บ๊ายบาย